ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราวันนี้มา แก้ไขวาล์วรั่วด้วยตัวเองนะครับ ก็เป็นการวิธีบด บดวาล์ว แล้วก็บ่าวาล์วไปในตัวนะครับ เพราะว่าเอาไปเทสดูแล้วเอาน้ำ ใส่แล้วมันซึมครับ ก็ ถือว่ารั่วครับ ไม่ต้องไปโรงกลึงก็ได้ครับ เพราะว่า วาล์วเรา ลองบดดูน่าจะผ่านนะครับ เพราะว่า ก้านวาล์วก็ยังหนาอยู่ครับ ยังดีอยู่ แล้วก็บ่าวาล์วก็ไม่ ไม่ถือว่าสึกมากครับ ก็ยังไม่ทรุดมาก ก็เดี๋ยวเรามาทำ วิธี บดวาล์วแบบง่ายๆครับ โดย ใช้สว่านช่วยนะครับ จะได้ไม่ เปลืองแรงเราครับ เราก็ทำการใช้ กากเพชรนะครับ มีสองฝั่งครับ ฝั่งนี้จะเป็น หยาบนะครับ ส่วนตรงตูดนี้จะเป็นละเอียดนะครับ ก็ให้เราใช้ หยาบก่อนแล้วกัน ก็ป้ายตรงเอ ตัววาล์วเลยครับ ป้ายเลย ป้ายให้รอบนะครับ อ่า อ่ะประมาณนี้ครับ แล้วก็ดันเข้าไปเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็เสียบ เสียบก้านวาล์ว ไปที่สายยางครับ ที่เราเตรียมไว้ อ่าแล้วก็ใช้สว่านนะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ สว่านเสียบตรงตูดนี่เลยครับ อ่า หลังจากนั้นเราก็ทำการ บดเลยครับ อ้าวสว่านทำไมไม่ติดล่ะครับ ปลั๊กหลวมเหรอ ปั่นแล้วก็ดึงเข้าดึงออกครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้แล้วกัน นี่ฮะ ปั่นเสร็จแล้วก็ ดึงเข้าดึงออกครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับดึงเข้าดึงออกไม่ต้องใช้สว่านไม่ต้องใช้เบอร์เบอร์แรงมากครับใช้เบอร์ต่ำสุดแล้วก็ ใช้สายยางนิ่มๆนะครับเวลาเราดึงมันก็จะไม่ต้องกระแทกมากครับปั่นเสร็จแล้วก็ดึงเข้าดึงออกครับ ก็เป็นวิธีแบบง่ายๆครับไม่ต้องเปลืองแรงมากครับก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวเรามีคลิปดีๆเราก็จะมาเสนอให้สมาชิกได้ชมต่อไปนะครับขอบคุณครับ